โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผม Lil to Play นะครับ ผมก็จะมาสุ่มอีกแล้วครับผมนะก็คือเราสายสุ่มนะคนดูนะ เอ่อวันนี้ก็มีกรอบรูปวิบวับเข้ามานะครับไม่ใช่วันนี้หรอกเข้ามานานละ นะคนดู ผมว่าจะสุ่มนะกรอบรูปวิบวับอะอยากได้นะคนดูขอสักหนึ่งอันนะก็ดี ผมจะสุ่มกล่องละสิบห้าคูปองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่หรือเปล่าไม่ใช่ครับผมอ๋อกล่องละเก้าคูปองครับผมเนี่ยอันไหนก็ได้อะผม ถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเป็นไอ้เนี่ยคนดูซีซั่นเจ็ดอะหรือว่าซีซั่นหกนะ ขอสองอันนี้ อันไหนก็ได้อันนี้ไม่อยากได้นะ อันนี้ก็ไม่อยากได้อยากได้สองอันเนี่ยสามอันสามอันแรกอะคนดู ซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดนะอื้อหือกับงบสามร้อยคูปองนะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นนะ ก็เรามีดวงกับการสุ่มนะแต่วันนี้เราอาจจะไม่มีดวงก็เป็นได้นะคุณดู <laughs> มาครับผมนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเป็นเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย คนดูสามร้อยเจ็ดสิบคูปองนี้ได้กี่กล่องเนี่ย ได้อยู่สี่สิบเอ็ดกล่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะสุ่มกล่องนึงก่อนแล้วก็สุ่มทีละห้ากล่องนะ ถ้ามาเร็วก็ดีนะคนดูจะได้เอาคูปองไปทำอย่างอื่น โอกาสออกน้อยมากคนดู ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอามา ขอให้โชคดีเหมือนตอนสุ่มฮายาเตะนะครับ มาครับห้ากล่องแรกว่าไงซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดพอใจละ โอ้โหเกลือว่ะ ถ้าเสียตังค์ฟรีนี่ไม่ดีนะฮะแบบเนี้ย <laughs> สี่สิบห้าคูปองรอบสองครับผมไป Let's go โอ้โหยังไม่มาครับผม ผมว่าผมต้องไปถอดกรอบรูปว่ะ นี่เราใส่กรอบรูป ไก่กาปลากระป๋องนะครับผม คูปองเราลดเร็วมากนะครับแป๊บเดียวหายไปหนึ่งร้อยแล้วคนดูโอ้โห โคตรไวนะ มาไหมเนี่ย มาไหมขอเถอะนะเนี่ยสองอันเนี่ยอันไหนก็ได้อยากได้มานานแล้วคนดู มาไหมถามแค่นี้มาไหม เป้งโอ้โหยังว่ะ เสียวเลยคนดูแบบนี้เสียวจัดเลยนะ <laughs> มันจะเกลือจริงเหรอเนี่ยฮะ เราต้องไม่เกลือสิ เป้งโอ้โห ไม่มาจริงว่ะคนดูมันไม่มาจริงๆนะ ไปคนดูไม่ต้องลีลา โอ้โห ร้อยสามสิบหกคูปองสุดท้ายนะฮะ มาครับอีกสิบห้ากล่องนะ โอ้โหไม่มาจริงว่ะดวงเราหมดแล้วว่ะคนดู ผมจะไม่เติมเพิ่มแล้วนะครับนะ กรอบรูปอ่ะ โอ้โหคนดูไม่ได้ว่ะ ห้ากล่องสุดท้ายครับผม ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ โอ้ย ไอ้คนดูมันมาว่ะเฮ้ย มันมาห้ากล่องสุดท้ายคนดูโอ้เสียดายไปซีซั่นสิบนะ โอ้โหคนดูเสียใจอ่ะเอาไม่ใช่เสียใจว่ะ ดีใจอยู่คนดูอย่างน้อยก็ได้ไม่เสียคูปองฟรีนะ แต่เสียดายดิมันมา ซีซั่นสิบอ่ะโอ้โห น่าจะมาซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดนะ เฮ้ยโอ้โห เสียดายเลยคนดูเนี่ยสองอันเนี้ยสวย แต่ได้อันนี้ก็โอเคครับผมนะอย่างน้อยเราก็มีกรอบรูปวิบวับใช้แล้วนี่เป็นไงล่ะ ก็ดูมีออร่าแต่มันเป็นสีแดงไงคนดูมันแบบ มันไม่ค่อยชัดอะโอ้ เสียดายนะถ้าได้สองอันนี้คือแบบตึงเลยอะมันมันแบบวิบวับเห็นชัดไงเนี่ยโดยเฉพาะซีซั่นเจ็ดเนี่ย แต่ไม่เป็นไรคนดูได้ซีซั่นสิบก็โอเค อือหือ อย่างน้อยก็มาให้เรานะอย่างน้อยเราก็ไม่เสียคูปองฟรีอ่ะ โอ้โหคนดู ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะมาสุ่มให้คนดูดูเฉยๆนะ กิจกรรมอันนี้ก็ไม่ได้เล่นนะคนดูนะก็คือ ผมมีเกือบทุก skin แล้วอ่ะ ก็เลยไม่ได้เล่นนะเนี่ย ก็คือมีเกือบหมดละลิกเตอร์นี่ก็มีนะลอเรียวนี่ก็มีไวโอก็มีแวนก็มีเอ้ามีเกือบหมดแล้วคนดูผม กดจากกิจกรรมนี่ผมได้โคตรเยอะคนดูแบบ คูปองถูกๆอ่ะดูดิ เนี่ย ยอนเอลสุแวนเนี่ย ไวโอเนี่ย คาเฟนี่ร่างนี้นะ โอ้ยกดได้หลาย skin เนี่ยลีเลียด้วยคนดู เนี่ยลิกเตอร์ลอเรียว มีอีกไหมเนี่ย บางตัวผมสุ่มไว้ผมไม่ได้เล่นนะคนดูผมเอาไว้ประดับ ไอ ดี เฉยๆก็ประมาณนี้นะ อย่างน้อยก็ได้กรอบรูปวิบวับนะครับผมนะก็วันนี้ก็ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย